ต้องเอายางลบมาลบออกนะครับ อย่าให้ขาดนะครับ ตัวนี้ เป็นตัวรับตัวส่งนะครับ ตัวรับตัวส่งสัญญาณเลยนะครับ ข้างล่างข้างบนเนี่ย แล้วก็จะมีหมดนะครับ แต่ว่าผมไอตัวนี้ผมแกะออกไปนะครับเนี่ย สวัสดีครับอ่าวันนี้พอดี เอฟ ซี เขามีคำถามครับ เพราะว่าเขาถามว่า สายสัญญาณที่อยู่ด้านหลัง สายสัญญาณที่อยู่ด้านหลัง ฝาหลัง ฝาหลังนะครับ ก็คือ เป็นตัวนี้ครับ ทุกตัวนะครับ ต้องมีต้องมีสายสัญญาณเนี่ยก็คือ สัญญาณ ถ้าเป็นภาษาของผมพูดเองผมก็จะเรียกว่า voice นะครับ voice สัญญาณ voice สัญญาณฮะ voice สัญญาณฮะ สัญญาณ อ่าเวลาเราใช้โทรศัพท์ใช่ไหม อันนี้แนวตั้ง อันนี้แนวนอน เราจะกลับยังไง สัญญาณมันก็จะรับได้ทุกทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ขาดไม่ได้นะครับ สัญญาณ อ่าถึงไม่มีสัญญาณ แต่ สามารถอ่านซิมได้ไหม อ่านได้นะครับ อ่านได้ ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนฝาหลังใหม่นะครับ อันนี้ก็ถูกแกะไปแล้วนะครับ อ่า ถูกแกะเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย ก็คือต้องยกยกไว้เดิมครับ ไว้ ไว้ที่อยู่ด้านหลังมาใส่ เนี่ยต้องยกออกนะครับ ยกออกมาใส่ตัวใหม่นะครับ ถ้าขาดก็ต้องเปลี่ยนนะครับ มันต้องครบนะครับ อ่า เนี่ยก็คือถ้าขาดเนี่ย ขาดก็จะไม่ใส่ ก็ต้องเอาตัวสมบูรณ์ใส่นะครับ <coughs> ไม่ว่ารุ่นไหนรุ่นไหนนะครับ จะจะมีหมดนะครับ เนี่ยก็จะมีครับ เนี่ยสัญญาณ ถ้าเปลี่ยน body ใหม่ body เราซื้อมาใหม่ บางตัวอย่างเงี้ย รุ่นแบบบางรุ่นมีนะครับ เขาก็จะแปะมาให้ แต่ว่าคนมันจะไม่เหมือนกันกับของเดิมใช่ไหม เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะ อันนี้คือฝาหลังยี่ห้อเดียวกัน อ่า ทางที่ดีถ้าถ้าเราขยัน ก็ยกตัวนี้มาใส่นะครับ เอาตัวนี้ออก เพราะว่าตัวไอ้ทองเหลืองที่อยู่ตรงนี้สัญญาณจะดีกว่านะครับ สัญญาณก็จะดีกว่า อ่า ตัวนี้คือ จะไม่ค่อยทนนะครับ ไม่ค่อยทนเนี่ย อย่างของใหม่เนี่ยจะไม่ค่อยทนนะครับ อ่า เนี่ย คือเห็นไหม ค่าทองมันไม่มีครับ ตัวนี้เห็นไหม เขาไม่ได้เคลือบมาครับ อันนี้เขาเคลือบมาแล้วเรียบร้อยครับ อ่า เคลือบทองมาเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ไม่ได้เคลือบนะ เป็นเงิน น่าจะเป็นเงินนะ อันนี้เคลือบมาเรียบร้อย คือการส่งสัญญาณมันเสถียรกว่านะครับ เราก็ต้องยกตัวเดิมเนี่ยมาใส่นะครับ ถ้าคนไหนไม่ขยันก็ใส่ไปครับ แต่อายุการใช้งานก็ ขึ้นอยู่กับคนใช้อีกนะครับ <coughs> อันนี้คร่าวๆนะ อ่า จุดสัญญาณก็จุดสัญญาณนะครับ นี่คือจุดสัญญาณ อ่า นี่ก็คือจุดสัญญาณ นี่ก็จุดสัญญาณนะครับ จุดสัญญาณเนี่ย ข้างบนก็มีจุดสัญญาณนะครับ เนี่ย เนี่ย สัญญาณแต่ละตัวมันก็จะมีหลายรูปแบบนะฮะ ทั้งบลูทูธ Wi-Fi สัญญาณซิมนะครับ อ่า สัญญาณซิม ในแนวตั้งแนวนอนนะครับ เนี่ย มันก็จะมีมาครับ เนี่ย สาย ก็จะมาถึงนี่นะครับ อ่า ถ้าเป็น ห้าจี ถ้าเป็น ห้าจี เดี๋ยวให้ดู ห้าจี กันนะ ห้าจี เรามีป่ะเนี่ย อ่า เนี่ย ห้าจี บางรุ่นอย่างเป็น Samsung นะครับ ให้ดู Samsung เนาะ อันนี้ Samsung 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 มันจะมาแบบนี้นะครับ อ่า เนี่ย ฝาหลังของ Samsung จะไม่มีสัญญาณนะครับ แต่มันมีอยู่ที่ตัวนี้ครับ ฝาครอบเนี่ยครับ อ่า อันนี้คือระบบ ถ้าเป็นบางตัวสัญญาณเนี่ย เนี่ย เนี่ยคือของเขาจะมีมาแบบนี้นะครับ เนี่ย เนี่ย เป็นเงินเห็นไหม เป็นเงินสัญญาณ ก็เป็นจุดนะ จุดจุด ตัวนี้ถ้าโดนน้ำหรือโดนอะไร แล้วขี้เกลือขึ้นนะครับ ก็ต้องเอา อ่า เนี่ย เห็นนะ พอเราครอบไปอย่างเงี้ย เนี่ย ก็คือตัวสัญญาณก็อยู่ตรงนี้แหละ อันนี้คือข้อดีที่มันมาแบบนี้นะครับ ไม่ต้องแกะ ไม่ต้องไปแกะออก มันง่ายครับ อยู่ที่ฝาครอบเลย ตัวนี้ จะเป็นลายของมันเลยนะฮะ น่าจะเคลือบเงินนะครับ เนี่ย เคลือบเงิน เคลือบเงินหรือดีบุกที่นำสัญญาณได้ดีนะครับ ตัวนี้ทนมากที่ Samsung เขาทำมา อ่า เนี่ย มีทุกตัวนะครับ แต่ว่าไม่ ไม่ได้ติดฝาหลังครับ ก็ เอาไว้สำหรับคนที่อยากรู้นะครับ ก็คือนี่ แนวตั้งกับแนวนอน เวลาเรายกโทรศัพท์ใช่ไหม เนี่ย ก็คือ เนี่ย คือสายที่มันส่งสัญญาณครับ ทั้ง มีทั้งบลูทูธ มีทั้ง Wi-Fi มีทั้งสัญญาณซิมครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่ใส่ตัวใดตัวหนึ่ง มันก็จะไม่ขึ้น ขึ้นแล้วก็อ่านไม่ได้อย่างเงี้ย นะครับ เสาสัญญาณขึ้นสีเทาก็ตัวนี้นะครับ ทุกตัวที่ ถ้าไม่ใส่ตัวนี้เสาสัญญาณบางตัวก็ขึ้นสีเทา แต่ขึ้นสัญญาณอ่อนอย่างเงี้ยครับ ก็ถ้าคลิปนี้ เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่วยติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ